สวัสดีครับวันนี้ผม Mr. Sakamoto-TH ผม วันนี้ เกม จอเอามี อีเวนต์หรือ collab กับเกม ใช้ Identity V ครับผม ผู้ผิดก็ขออภัยไว้ครับผม เดี๋ยวผมมาดูครับผม มีอะไรมั่งครับผมอีเวนต์นี้ อันนี้ผมอีเวนต์นี้คือให้เลือกฝ่ายครับผมจะเป็นฝ่ายมนุษย์หรือฆาตกรครับผมแล้วก็ไปเล่นครับผมไปเล่นเกมให้เก็บคะแนนได้เยอะครับผม คนที่ชนะมันจะได้ item ครับผม นี่ผมยังไม่รู้ครับผม นี่ผม item ครับผม นี่ผม top 1 ถึง 10ครับผมได้5กล่องครับผม top 11 ถึง 100ผมได้อีก3ก็100 ถึง 200ผมได้อีก1ครับผมโอเคครับผม อันนี้คือเหรียญหนึ่งครับผมแล้วเหรียญหนึ่งคือ login ครับผมนี่ผม login 10 วันครับผมได้แผ่นเพนไทเทนตี้วีครับผม นี่ครับผม อันนี้ผมปิดเสียงเพลงไว้ครับผมเลยไม่ได้ดินครับผมโอเคครับผม แล้วก็ อันที่สองคือเล่นครับผมนี่ผมเล่นเกม เก็บคะแนนครับผม ได้เก็บไม่ครบถึง 2,000ครับผมทั้งหมดเนี่ยผมได้มัน70เหรียญครับผม70เหรียญนี้ผมเอาไปสุ่มครับผม สุ่มตัวทองครับผมนี่ผม สุ่มครับผมอันนี้คือเหรียญทองครับผม แล้วก็เหรียญเงินครับผมนี่ผมเหรียญเงินคือ ได้ตัวนี้ครับผมแต่ต้องสุ่มครับผมนี่ผม Identity V ผม เท่ครับผมสวยดู เท่ผมไอเหรียญทองนี้มัน จะได้ตัวทองนี่ผมมีรถ จัดเกม Identity V ผมหรือเป็นนายนั่นเองนะผมจะจีนนะผมนี่ผม สวยๆผมแล้วจะจีนปืนนะผม นี่ผมแล้วก็ตัวทอน นี่ผมเจ้าหญิงนะผม ชาวเรียกนะไอ้น้ำหนองน้ำหอมเนี่ยครับผม ผมพ่อไม่ค่อยเล่นเกม Identity V ไว้ผม นี่ผม สวยครับผมแล้วก็ท่ากรนะผม นี่ครับผมโอ้โหด่านเท่ครับผม ท่ากรนะผมนี่ผมอันนี้ก็ตัวทอนนะผม สวยครับผม อันนี้ผม ตัวทอนแล้วก็ท่ากรนะผมแล้วก็ร่มครับผมเป็นร่มแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะผม นี่ผมสัตว์เลี้ยง แล้วก็ปืนโอกาสไล่ 1.3 ครับผมหรือ 1.4 ครับผม อันนี้ 0.5 ครับผมกับ 0.2 ไอ้สองเนี่ยหลอนหน้าอยู่ครับผม แต่ต้องใช้เหรียญทองนะผมเดี๋ยวลองมานับดูครับผมว่าเหรียญทองเนี่ย มันได้กี่อันครับผมไปดูครับผม เหรียญ10เหรียญเงินนี่ได้70ครับผม เหรียญทองได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้10เหรียญครับผม10เหรียญ โอ้โน นี่ผมมี2เหรียญเด้อ10เหรียญแต่ผมสุ่มไปแล้วเด้อ โอเคครับผม อะไรก็ไม่มีโอกาสได้อยู่ดีครับผม ผมเอา skin นี้อย่างเดียวครับผม นี่ครับผม70เหรียญครับผมอันไหนก็ได้ชัวร์ครับผม นี่ผมเห็นไหมครับผม 50% ครับผมเอ้ยสุ่มไม่ครบ50เหรียญครับผม ได้แน่นอนครับผม ผมไปเอาแค่นี้พออันนี้ไม่มีโอกาสได้แน่นอนครับผม ดูดิครับ เทผม เทผมนั้นผมขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอเจนเอาไว้เจอใหม่ บายมาบอกเจียวเจนเนี่ยครับผมบาย